พี่น้องชาวราศีพิจิกครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางของ Wheel of Fortune อยู่ในตำแหน่งของการงานท่านมีโอกาสที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองมีความ สมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่น่าพอใจมากๆนะครับ ส่วนรายละเอียดด้านอื่นๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆโดยอาศัยไพ่ทาโร่เป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นสื่อในการคำให้คำพยากรณ์นะครับ ก็เป็นการพูดถึงดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูการชมควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เพื่อเป็นกำลังใจในการสู้กับชีวิตต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทย หรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับรวมทั้งคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพิจิกก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไข จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรมาดูกันครับเริ่มต้นทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Devil นะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ Devil คือเรื่องของการงานงานที่เข้ามาเยอะ ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่วนตัวงานประจำงานจรงานอะไรที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ซึ่งจะมีทั้งผลประโยชน์มีทั้งเรื่องที่จริงใจมีทั้งเรื่องที่ไม่จริงจังต่อกันด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกก็ต้องคัดสรรดูดีๆว่าควรจะรับงานอะไรทำงานอย่างไรร่วมมือกับใครในการที่จะทำงานเพราะว่า เดวิลยังมีส่วนที่อาจจะ มีความที่ไม่ถูกต้องมีความไม่ซื่อตรงอยู่ในตรงนี้อยู่ด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เบื้องต้นว่าจะตัดสินใจร่วมงานกับใครจะทำสัญญาจะเจรจาจะตกลงจะลงชื่อในเอกสารเกี่ยวกับการทำงานใดๆก็ตามในช่วงนี้ ขอให้มีความระมัดระวังไว้ก่อนเพื่อป้องกันตัวเองนั่นแหละไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ ส่วนอื่นๆมีปัญหาตามไปด้วยเหมือนกันนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองของเรื่องการงานนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune คือกงล้อของสิ่งที่ดีๆที่จะหมุนเข้ามาเป็นวงจรชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลง เส้นทางชีวิตของท่านนะครับจากจุดที่มันไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีที่มีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นพอมาอยู่ในตำแหน่งของการงานชีวิตของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรุ่งเรืองสู่ความสมหวังสู่อนาคตที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับงานของท่านจะก้าวหน้ามีอาชีพที่ดีขึ้นมีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้น่าอัศจรรย์ทีเดียวนะครับอันนี้เป็นส่วนของฝ่ายดีที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีพิจิกก้าวหน้าสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงแบบที่เราเองก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นสถานการณ์ที่วิกฤตจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามของเรื่องการงานเป็นอัศวิน อัศวินดาบอัศวินดาบคือชีวิตที่ต้องเคลื่อนไหวต้องเปลี่ยนแปลงต้องสู้ต้องก้าวให้พ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านไม่ได้หมายความว่าท่านจะอยู่นิ่งๆนอนรออะไรที่บอกว่าเป็นโชคเป็นวาสนาเป็นชะตาชีวิตอย่างเดียวไม่ใช่นะครับท่านต้องสู้ท่านต้องทำงานท่านต้องเดินหน้าท่านต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความมุ่งมั่นและอดทนนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตประการหนึ่งด้วยนะครับชีวิตไม่ได้อยู่เฉยๆจะมีการย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วยในช่วงเวลานี้หรือไม่ก็จะต้องมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่คือดวงของเรื่องการงานนะครับงานเยอะงานเข้ามาตลอดคัดสรรเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่ที่สุดสำหรับท่านแล้วท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านแบบ ที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นรุ่งเรืองก้าวหน้าสมหวังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนายกระดับชีวิตของท่านให้มั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของการเงินรายรับรายได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรพี่น้องชาวราศีพิจิกมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยเป็นเรื่องของความรู้สึกความพอใจและไม่พอใจกับเรื่องบางอย่างนะครับอาจจะรอคอยเงินรอคอยอะไรที่มันจะขึ้นมาในช่วงเวลานี้แต่ว่ามันไม่ทันใจก็เกิดความรู้สึกเกิดความทุกข์เกิดความกังวลเข้ามาด้วยนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะ พอใจกับสิ่งที่ได้หรือว่ายังต้องมีความทุกข์กังวลอยู่ด้วยนะครับอาจจะได้มาบางส่วนบ้างอะไรบ้างมีการเคลื่อนระยะเวลาออกไปยังไม่เต็มที่ยังไม่สมหวังเท่าไหร่นักเพื่อที่จะรอคอยนั้นท่านก็ต้องอดทนและใจเย็นๆด้วยนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองของการเงินเป็น The World นะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ The World คือโอกาสดีเยี่ยมนะครับดีมากๆที่ท่านจะได้รับ ในสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยนะครับแม้ว่าไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นมาจะล่าช้าอึดอัดไม่ทันใจแต่แนวโน้มโอกาสของท่านคือที่จะได้รับจำนวนเงินที่ท่านปรารถนารายรับรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีเงินจำนวนเยอะๆไหลเข้ามาในชีวิตของท่านในวงจรชีวิตในบัญชีของท่านนะครับนี่คือการรอคอยเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับหมายความว่าค่าตอบแทนต่างๆการงานที่ทำมามันก็จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของท่านนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะได้มาเฉยๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเหตุมีปัจจัยมีสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงทางด้านของการเงินที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับจะมีรายรับมีรายได้ที่มากเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนี้ก็เป็นบรรยากาศของความรู้สึกที่ดีนะครับในบรรดาลูกหลานบริวารคนที่ท่านต้องรับผิดชอบก็มีส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยทำให้ ความมั่นคงทางด้านของทรัพย์สินเงินทองดีขึ้นด้วยนะครับเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่มีส่วนผูกพันและก็ช่วยกันสร้างโอกาสดีๆขึ้นมาด้วยนะครับภาพรวมของรายรับการเงินที่ดีจะเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะต้องรอจนเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจมีความกังวลมีความเครียดอยู่ด้วยนะครับแต่แนวโน้มโอกาสที่ชาวราศีพิจิกจะมีได้จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับหมุนเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็เปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของความรักชาวราศีพิจิกนอกจากงานดีเงินโอเคนะครับความรักจะเป็นอย่างไรจะสมหวังหรือว่ามีอะไรต้องระวังหรือไม่มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น ราชาดาบราชาดาบคือ อาจจะมีปัญหาเพราะว่าการที่มีคนเอาแต่ใจตัวเองอยู่ในเส้นทางของความรักด้วยนะครับอาจจะมีเหตุมีผลดื้อรั้นถือทิฐิหรือว่ามีความยุ่งยากในการที่จะปรับความเข้าใจเข้าหากันในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ควรต้องแก้ไขระมัดระวังเพื่อที่ประคับประคองชีวิตนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีความรักก็คงต้องรอคอยกันไปก่อนแต่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับก็ต้องประคับประคองทางด้านจิตใจให้เข้าหากันให้ได้ด้วยเหตุและผลและด้วยความที่เข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะใช้อารมณ์และทิฏฐินะครับในช่วงนี้มีปัญหาอยู่นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดความฟุ้งซ่านหวั่นไหวในด้านอารมณ์หงุดหงิดรำคาญคิดอะไรเพ้อเจ้อหรือก็วุ่นวายอยู่กับความคิดอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับประเด็นความรักนะครับอาจจะมีแต่ความคิดวิมานในอากาศที่วาดหวังไว้แต่ยังไม่เป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับอันนี้เป็น Tower Tower คือการที่มันจะเปลี่ยนแปลงประเด็นของความรักแบบรวดเร็วชีวิตครอบครัวชีวิตความรักหรือว่าวิถีชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบแบบแบบที่เราไม่คาดคิดอาจจะรวดเร็วขึ้นมากระทันหันหรือว่าพูดตรงๆก็คือว่าชีวิตความรักอย่างไม่สมหวังอาจจะมีการอยู่คนละที่มีการแยกย้ายจากกันมีการพลัดพรากจากกันเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเรื่องประเด็นความรักอดทนรอคอยและก็ระมัดระวังเรื่องของการพลัดพรากความสูญเสียหรือว่าการแยกย้ายจากกันไปคนละทิศคนละทางด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของทิศทางแนวทางข้อแนะนำ เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นหกเหรียญสถานะการเงินนะครับมาจากไหนบ้างมาจากผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์บางทีนะครับนอกเหนือจากการงานอะไรต่างๆที่มันดีอยู่แล้วส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือการจ่ายเงินการที่ดูแลการบริหารการจัดการท่านอาจจะเป็นเส้นทางของการเงินทางผ่านของการเงินที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับชอบทำบุญชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับได้มาจ่ายไปดูแลซึ่งกันและกันแบ่งปันอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นเก้าถ้วยอันนี้ก็คือการคบหาสมาคมมิตรภาพมั่งอะไรมั่งการที่เราอยู่ร่วมกันคนสังคมเยอะๆการติดต่อการสื่อสารการเจรจาตกลงทนายทั้งปวงด้วยก็มีส่วนที่จะต้องเจอกันมากทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งที่อยู่ในเก้าถ้วยคือว่าความไม่จริงใจต่อกันก็จะมีอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของความรักยังมีอะไรที่มันยังไม่ลงตัวต้องระวังนะครับต้องดูแลหรือว่าต้องไม่ประมาทในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเวลาที่เราไปติดต่องานเราจะคุยงานเรื่องอะไรก็ขอตรวจสอบดีๆเรื่องที่เราจะทำสัญญาเรื่องการเงินก็ตามอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเรื่องของการคบหากันในรูปแบบของความรักก็อาจจะยังไม่ถึงจุดที่มันมีความสมหวังนะครับอาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอยู่ในประเด็นนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งการดูแลสุขภาพเวลาที่เราอยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆถ้าเราประมาทถ้าเราเอาแต่สนุกเพลิดเพลินอย่างเดียวก็จะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในข้อทิศทางแนวทางนะครับเป็นสองเหรียญการดูแลซึ่งการเงินการบริหารการจัดการการเงินก็ยังเป็นส่วนที่จำเป็นสำคัญอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า ดวงของท่านได้มาจ่ายไปก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นได้มาก็ต้องเก็บบ้างอะไรบ้างเพื่อความร่ำรวยเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อการที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างมีประโยชน์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสภาพของการเงินมันขาดแคลนนะครับอันนี้เป็นส่วนของข้อแนะนำแนวทางทิศทางที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อที่จะมาเพิ่มข้อคิดแนวทางสรุปว่าดวงจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับเป็น เรื่องของการงานนะครับแปดไม้เท้าขยายงานโอกาสงานเข้ามาสร้างงานใหม่ๆต่อเติมเพิ่มเติมงานเก่าๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาในช่วงนี้คือความรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานไม่ว่าท่านจะทำอาชีพส่วนตัวทำงานเป็นพนักงานเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือนประจำก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยายงานสร้างโอกาสงานใหม่ๆเข้ามาด้วยตลอดในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานของท่านมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีงานเข้ามาเยอะนะครับคัดสรรเลือกสรรดีๆในการที่จะทำสัญญาจะตกลงร่วมงานกับใครอย่างไรนะครับเพื่อที่เราจะได้คัดเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดปรับมาใช้กับชีวิตของเรานะครับและโอกาสของท่านที่จะยกระดับพัฒนาอาชีพการงานของท่านให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีความมั่นคงขึ้นมีความก้าวหน้ามีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากคนที่ไม่มีอะไรทำจากคนที่มันย่ำแย่มีแต่อุปสรรคมีวิกฤตมีปัญหาเรื่องของการงานมีโอกาสที่ท่านจะได้งานที่ดีๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นมาด้วยความมั่นคงมีอนาคตที่รุ่งเรืองด้วยนะครับเรื่องของสถานการณ์เงินก็มีโอกาสดีๆที่ท่านจะก้าวผ่านจุดที่มันไม่ค่อยดีมีรายรับมีรายได้ที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับงานกับเงินโอกาสดีมากๆที่ท่านจะประสบผลสำเร็จก้าวหน้าและรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาด้วยนะครับส่วนประเด็นของความรักยังมีเรื่องต้องพิจารณาและเรื่องที่ควรระมัดระวังเพราะว่ามีปัญหานะครับปัญหาความยุ่งยากลำบากใจปัญหาของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันปัญหาที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือไม่ก็อาจจะพลัดพรากจากกันไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับก็ฝากไว้ให้ใจเย็นๆเนียวเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะครับทิศทางโอกาสแนวทางนะครับมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับรวมทั้งอาจจะเจอปัญหาจากคนที่ไม่หวังดีบ้างอะไรบ้างการที่เราจะทำสัญญาการที่เราจะเจรจาตกลงก็ควรระมัดระวังรวมทั้งการที่เราเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรในช่วงนี้ควรระมัดระวังอย่าประมาทเลินเล่อจนเกินไปเพลินจนเกินไปหรือว่ามีความสนุกจนเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ สุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องการดูแลตัวเองไม่ประมาทแม้ว่าเราจะมีส่วนอื่นที่ดีอยู่การใช้ชีวิตแบบที่ไม่ประมาทจะเป็นเส้นทางที่มั่นคงสำหรับท่านด้วยนะครับโอกาสโชคลาภทั้งหลายทั้งปวงยังมีตลอดเวลานะครับจะพบสิ่งดีๆมีโอกาสที่จะสมหวังรุ่งเรืองก้าวหน้าและมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขโดยพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่นะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูการชมควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็เลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นปัญหาสถานการณ์ที่วิกฤตเรื่องร้ายๆเรื่องร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงขอให้ผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็พบกับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้นรุ่งเรืองมีการเงินที่ดีเยี่ยมๆด้วยนะครับและก็มีโอกาสของความรักที่สดใสผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันให้ได้รับโอกาสดีๆทางด้านของความรักรวมทั้งการดูแลสุขภาพก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดนะครับสวัสดีครับ